สบายดีและสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สอนไช ชาแนล เนาะมื้อนี้ก็สิมาถ่ายการหดผักนี่บ่ทันแล้วนี่ หดอีกนี่เออ สีดสีดใส่พอ พี่ เออ โอ้หดผักพี่น้องพอ หดมันเปียกๆนี่เด้อ ซื้อจะได้นี่ ฮะ ซื้อตัวเอบ่ โอ้ พูดพูดหดพูดสิมาหดก่อนจะได้หดผัก ให้มันได้สิบนาทีเด้อ นี่พี่น้อง หดผักหดหญ้า หดกงไม้เนี่ยโอ้เก่งได้นี่ ซื้อเอบ่ คือมาดุแท้เว้ย ไปแล้ว ได้หรือบ่เนี่ย หึ ท่ออิหยังท่อเป็นหยัง เออได้แล้วสิ หดเลยโลด พี่น้องได้ยอดเลยได้เนี่ย หดผักหดหญ้าก็ได้ละ หดต้นไม้เนาะ หดกกดอกไม้ดอกไม้พี่น้องเอ้ย มาสิหดเอ อืม โธ่พี่น้อง อืมหดกงไม้พุ่น แถวนี้หดบ่ทันเปียกมาเอสิหดนี่ หดหลายๆติ ยับมายับมา ยับใกล้ๆติ เออ มาก็สิหดฮะ เปียกเบิดแล้วจะหน่อยฮะ มาขอยเฮ็ดหดเองมา เออ โทรศัพท์สิเปียกนี่ หดดีๆหดดีๆหดกุ้งไม้พอ หดใส่กุ้งไม้พี่นะ เนี่ยพี่น้อง หดกุ้งดอกไม้เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงสี่โมงเนาะ สามโมงสี่โมงแลง น้องเอ้ย หดกกดอกไม้ พูดเท่านั้นนะ พูด เออ ฮะ เฮ็ดดีเฮ็ดดีหดสักกุ้งไม้ฮะ มาสิหดมา สิหดเองบ่ มา เออ ได้งัว งัวอยากเข้าหัวพี่น้องเอ้ย โอ้ใคร ใครเป็นเนาะ เดี๋ยวพี่น้องงัวไข่หัวเป็น เก่งเด้พี่น้องเอ้ยหดกงไม้พอ หดกงไม้หดกงดอกไม้ซอยได้แล้วได้นี่ ได้ย้อนเดี๋ยวได้ มาสิหดมา อืมหดกงดอกไม้ หดในเงากล้วย พอแล้วพู ฉีดไปทางนั้นอีก ดึงทอยเพิ่นพี่น้อง สิหดก็บ่ให้หดอยากหดเองเนาะ นะ เป็นพ่ออีก อืมรู้จักอีตนพ่ออีตนแม่พี่น้องเอ้ย อีตนพ่อเพิ่นว่า เมื่อยแล้วบ่ ปะปะหันละปะใส่เงาม่วงก่อน อือฮึเฮ็ดดีๆ ไปไล่งัวเบิ่ง อืมสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้ นั่นแหละเฮ็ดเวียกอะไรแม่นหยังหดหยัง อืม นี่ บ่บ่เอบ่ No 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 พูดพูดพูดสิพูดเอา ค่อยเปียกตัวเอง หดใส่แหน่อยู่ตอไม้หั่น กกดอกกกดอกไม้อยู่ตอไม้หั่นเด้ เออแถวนั้น หึ มาสิหดมา เอาพี่น้องหดกกดอกไม้ อืม หดก็ดอกไม้พุ่นบ่แซ่นะ เมื่อยแล้วบ่มาสิหดฮะ ลมใส่นั่นได้ลมใส่ส่วนนะฮะ เห็นบ่ส่วนฮะ บ่เข้าพุ่นดอกเอ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องปองปายเพื่อสุขุสุคน ก็สิไปหาหดต้นดอกไม้หดดอกไม้ต่อก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป และขอบบุญขอบคุณขอบใจผู้ที่ กดติดตามแล้วแล้วเข้ามารับชมรับฟังเนาะเข้ามาเบิ่งวิดีโอก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองปายเพื่อสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องปองปายไปก่อนเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี